ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับพี่วุฒิ story นะครับ วันนี้พาทุกท่านมา ขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะ ขอพึ่งบุญบารมีไอ้ไข่งวดที่จะถึงนี้ 16 ตุลาคม 2564 นะครับ ธูปแรกมหาโชคครับไอ้ไข่
รู้ไหมซื้อประกันกับรู้ใจ ฟรี รู้ใจรีวอร์ดสูงสุด 1,500 บาท
ขอให้โดนขอให้ปังนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิ story นะครับงวดนี้มาขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะครับ ขอพึ่งบุญบารมีไอ้ไข่วันนี้ขอให้ปังๆนะครับ ตัวแรกมาแล้วครับ เป็นเลขอะไรดีเอ่ยขอได้ไหว้รับขอให้สำเร็จสมหวังทุกๆประการนะครับ ปังๆนะครับ ธูปแรกของวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ขอโชค โชคลาภ ธูปไอ้ไข่มหาโชคครับ มหาลาภครับ เฮงเฮงปังปังนะครับ ตัวแรกมาเป็นเลข 0 นะครับ งวดนี้ 0 มาแน่ๆครับ ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story นะครับ ขอให้เฮงๆ ขอให้ปังๆ ขอให้ทุกท่านสำเร็จ สำเร็จทุกๆประการนะครับ ขอสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ขอให้สมหวังเหมือนงวดที่แล้วนะครับ 717 งวดที่แล้วครับ ปังๆมากเลยครับ วันนี้ขอให้ปังอีกนะครับไอ้ไข่ ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่านสำเร็จ ทุกประการ ตัวที่สองเริ่มมาแล้วครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ ธูปชุดแรกโค้งมหารวยครับ ขอได้ไหว้รับครับสมหวังทุกๆประการนะครับขอให้ ตัวที่สองเป็นอะไรดีครับเป็นเลขเป็น4ไหมครับเนี่ย
ชีวิตของข้าราชการไม่ได้สบายอย่างที่คุณคิด ต้องตื่นแต่เช้า รีดผ้า
ตัวที่สองเป็น4นะครับโอ้
ไม่มีเวลาอาบน้ำ
04
ไม่มีเวลากินข้าว ไม่เคยมีเวลาให้ตัวเอง
ตัวที่สามจะเป็นอะไรดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่วุฒิ story นะครับ
หลังจากใช้ผ้าเฟมัสแล้วดียังไง ผ้าซิลทัช
ธูปไอ้ไข่ชุดแรกครับ
ไม่มียาง ไม่ต้องรีด
ขอได้ไหว้รับขอให้สำเร็จสมหวัง
ระบาย กินข้าว
ทุกประการครับค้าขายร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสมาชิกแฟนเพจ YouTube ทุกท่าน YouTube ทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะ ทั่วโลกนะครับ พี่วุฒิ story นะครับนำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปังทุกๆสถานที่ ทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักมารวบรวมมาให้ท่านผู้ชม ได้จัดซื้อจัด สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
กระโปรง เข็มขัด บัง เข็มกลัด
ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ
ครบจบในที่เดียว เฟมัส เราเข้าใจบทบาทของข้าราชการ ที่อยู่ณราชการรีบมา คุณว่าผู้หญิงคนนี้เขายังมีความฝันอยู่ไหม แต่ความฝันของเขาอาจไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้
ธูปไอ้ไข่งวดแรกครับ วันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ขอได้ไหว้รับครับ
ที่ผมอยากพาแม่มามากที่สุด
ขอให้สำเร็จสมหวังทุกๆประการนะครับ
มันคือที่รวมความเชื่อของคนรักตั้งแต่บรรพบุรุษส่งต่อกันมา
ตัวที่ 3 มาแล้วครับ
ผมหวังว่าที่นี่จะทำให้แม่ผมมีความสุขได้
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิ story นะครับ
สุขด้วยความร่มเย็น สุขด้วยบรรยากาศ
ก็จะได้นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปัง ทุกๆสำนักมานำเสนอครับ
สุขด้วยความหวัง
ไม่ต้องออกไปไหนครับ พี่วุฒิ story ส่งถึงบ้านนะครับ กดรอกดติดตามได้เลยนะครับ โอ้
สุขด้วยความเชื่อในเรื่องของนายทุน
ตัวที่3เป็น4แล้วครับ4ไหมเนี่ย 404 440โอ้ตัวที่3เป็น4ครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิ
แต่ที่แห่งนี้ไม่ได้
story นะครับ
มันเหมาะกับคนที่มีความหวัง
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ
และอยากเติมเต็มความสุขให้กับชีวิต
จะได้นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปัง
ทั้งในปัจจุบัน
ตามกระแสครับ
และอนาคต
ชุดงบน้อย
ผมถึงเลือกความสุขและความหวัง
2 หางเน้นๆนะครับ
ที่เขาอยากได้รับมากที่สุด หนึ่งนะเดอะพาร์คไทยแลนด์อนุสรณ์สถาน
ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ
สไตล์รีสอร์ทแห่งแรกของไทย
พี่วุฒิ story นะครับ ตัวที่3เป็น4นะโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วุฒิ story นะครับ นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปังตามกระแสครับ คำเตือนทั้งช่องนำเสนอก็เป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณ
044 แล้วไม่ก็ 440
ในการรับชมครับผม
404
ตามต่อครับชุดเดียวครับ
ยวได้นะครับ ชุดสามตัวชุดเดียวกับเดียวได้ 6730468 3 ตัว 3813 ชุดเบิ้ลนะครับ 66 เป็น 99 ก็ได้นะครับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2500